คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า เมืองไทยของเรากำลังจะมีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ แล้วก็เร็วที่สุดในอาเซียนด้วย แล้วซุปเปอร์คอมพิวเตอร์มันคืออะไรกันเหรอ สวัสดีค่ะพบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิ้น ปานระพี วันนี้เรามาอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางสวทช ก็ได้แถลงข่าวออกมานะคะว่า ประเทศไทยได้จัดซื้อซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ รุ่น HPE Cray EX จาก Hewlett Packard Enterprise ซึ่งก็เป็นบริษัทที่แยกตัวมาจาก Hewlett Packard ยี่ห้อปรินเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละค่ะ Hewlett Packard Enterprise นี้จะโฟกัสไปที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ทางด้าน IT แล้วก็บริการสำหรับองค์กรนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็อาจจะไม่ทราบว่าประเทศไทยก็มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาหลายเครื่องแล้วนะ อย่างเครื่องแรกเมื่อ 30 ปีก่อนเลยค่ะ อันนั้นเป็นของ IBM IBM RS 6000 ของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ n e c t e c h ก็มีนะคะ อย่างการจัดการข้อมูลน้ำของประเทศ ก็ได้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาประมวลผล หรือว่าในปี 2016 สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ซื้อคอมพิวเตอร์มา แล้วก็ตั้งชื่อว่าชาละวัน และในปี 2019 ประเทศไทยก็ได้จัดตั้งศูนย์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขึ้นมา ตั้งชื่อว่าทารา แล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ว่านี้คืออะไร Supercomputer ก็เป็นไปตามชื่อเลยนะคะ มันก็คือคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถประมวลผลงานที่มีความซับซ้อนที่คอมพิวเตอร์ทั่วไปทำงานไม่ไหว ซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เราซื้อมานี้ก็จะถูกนำมาใช้เพื่อสนับสนุนนักวิจัย ทั้งจากสถาบันการศึกษา สถาบันวิจัยทั้งภาครัฐและเอกชนในสาขาต่างๆ อย่างเช่น ปัญญาประดิษฐ์และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data พันธุวิศวกรรมและชีวสารสนเทศเพื่อการวิจัยทางการแพทย์ การจำลองอนุภาคในระดับนาโนและอะตอมสำหรับการวิจัยวัสดุขั้นสูง เช่น การพัฒนายา วัคซีน อุตสาหกรรมเคมีชีวภาพ การทำแบบจำลองทางวิศวกรรมสำหรับการวิจัยทางอุตสาหกรรม เช่น การทดสอบประสิทธิภาพของยานยนต์ในด้านความเร็วและความปลอดภัย บรรยากาศศาสตร์และการจัดการภัยพิบัติ เช่น การคำนวณคาดการณ์สภาพอากาศ การจำลองภัยพิบัติเป็นต้น ซึ่ง Supercomputer ใหม่ของเราที่ชื่อว่าลันตานี้จะเป็น Supercomputer แบบคลัสเตอร์นะคะ ก็คือเป็น Supercomputer หลาย ๆ เครื่องต่อกัน โดยสเปคก็จะประกอบไปด้วย CPU 496 CPU รวมทั้งหมด 31,744 core 704 NVIDIA A100 GPU Interconnect แบบ Slingshot 11 ซึ่งถ้าเทียบกับ Mac Pro รุ่นที่แรงที่สุด Mac Pro จะมี CPU เพียง 28 core ก็เรียกได้ว่าลันตานี้มีจำนวน core มากกว่าพันเท่าเลยนะคะ แต่ถ้าเราจะมาบอกว่างั้นก็เร็วกว่าพันเท่า อันนี้ก็ไม่ถูกนักค่ะ เพราะว่านอกจากฮาร์ดแวร์ของ Supercomputer จะออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่แล้วเนี่ย ซอฟต์แวร์เองก็ยังออกแบบมาเฉพาะทำให้ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีก ดังนั้นเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ แล้วแบบนี้ลันตา Supercomputer ของไทยที่ว่าแรงที่สุดในอาเซียนแล้ว ถ้าไปเปรียบเทียบระดับโลกจะอยู่ระดับไหน องค์กรหนึ่งที่ทำการจัดอันดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์แต่ละปีเนี่ยจะจัดอันดับถึง 2 ครั้งนะคะ ก็คือในเดือนมิถุนายนและพฤศจิกายน โดยใช้เกณฑ์มาตรฐานที่ชื่อว่า LINPACK เป็นการวัดจากการคำนวณจุดทศนิยมต่อวินาที หรือที่เรียกว่า FLOP ยิ่งเครื่องไหนคำนวณได้จำนวนจุดทศนิยมหลายตำแหน่งกว่า เครื่องนั้นก็จะยิ่งแรงกว่า และจากการจัดอันดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์น้องลันตาของเราก็อยู่ในอันดับที่ 70 จาก 500 อันดับของโลกค่ะ มีความเร็วที่ 8.15 petaflop นั่นก็หมายความว่าใน 1 วินาทีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถคำนวณจุดทศนิยมได้ 8.15 พันล้านล้านตำแหน่ง และในทางทฤษฎีก็อาจจะรันไปได้ถึง 13.77 petaflops แล้วถ้าลันตาของเราเร็วที่สุดในอาเซียน แต่พอเทียบอันดับโลกแล้วอยู่ที่อันดับที่ 70 แล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องที่เร็วที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนล่ะ จากการจัดอันดับในเดือนพฤศจิกายนปี 65 อันดับหนึ่งของโลกเลยก็คือ Frontier ของ Oak Ridge National Laboratory ที่สหรัฐอเมริกา โดยมีความเร็ว 1,102 petaflops ค่ะ ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราก็ได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่าทาราในการสร้างประโยชน์ในการทำการวิจัยหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ เช่น การวิจัยสารต้านโควิด การคาดการณ์ฝุ่น PM 2.5 เพื่อที่จะเตือนล่วงหน้า แต่ว่าเจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่นี้ที่ชื่อว่าลันตา จะเร็วกว่าทาราถึง 30 เท่า ก็หวังว่าลันตานี้ก็จะมาช่วยสร้างประโยชน์ให้กับประเทศของเราได้เพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ